สถานีต่อไป ตลาดเก่าเยาวราช หยุด
รู้ว่าแกเคยไปซื้อไหนวะ มา อะไรอีกอะคะ
ยี่สิบบาทเองนะไอ้ที่ห้อยโทรศัพท์ของน้ำมง
อะไรนะ เออสิบบาท ใช่ใช่ใช่ มันก็ห้อยเยอะแยะไปหมด
มีเงินเท่าไหร่ก็ละลาย
ใช่
ส่งต้องส่ง
อืม จะไปร่วมงาน เอ่อ อะไรนะ โอ้ร่มก็น่ารักนะ โอ้ ร่มร่ม บ้าบอตายเลยจน
สองบาทสามสิบ
ธรรมดาก็อิ่มแล้วเนี่ย
รอบสองมากันบ่
ผมมีไฟ
น้อยปีนี้คนเงียบอ่ะ อยากกินน้องอ่ะ ว่างไหมวะ
เอาเดินไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าเราเข้าช่องผิดหรือเปล่าวะเนาะ
ๆทำไมอะแกดูว่าคนมันหลงเหลงใช่ไหม
ช่องตรงไหนอ่ะธรรมดาเราไม่มาช่องนี้
ช่องนี้มันเป็นแบบ
มันเดินได้ตรงหมดอะช่องแต่ธรรมดาเราไม่เคยเดินช่องนี้อะ
หรือไปทางนู้นจะไปยังไงหรือจะไป
ไม่รู้มันอีกช่องหนึ่งที่เราเดินแบบไม่ก่อน สตาร์ทเรามันอยู่ช่องตรงนี้
ก็เดี๋ยวเดินกลับมันจะมีแบบอีกซอยด้านนู้นน่ะซอยฝั่งนู้นน่ะเออ
เออใช่เป็นซอยด้านข้างเออ นั่นแหละค่อยไปได้ไหม
จริงเหรอมันจะปิดแล้วเหรอ
พูดถึงต้องดูก่อนไง ช่วงนี้เขาจะปิด แล้วมาช่วงที่คนเดินเยอะ
อืม
ๆ
ขอบคุณ
ได้แล้ว
หือ ไม่บอกเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นยาย้อมผมแป๊บนึง เอาไปเลยดีไหมนี่มันไง
เออเอาเข้าไปไป ค่อยไปหา
ใช่ ไปรออืม
ได้
โอเคครึ่งโหลมันเท่าไหร่อะคะ
ไม่ต้องไปซื้อตรงไหนกล่องเหมือนแบบ
อืม มีลูกคนทอง
ระวังว่า คือ
แต่เป็นวิญญาณหรือว่ามองลูกน้อง
อ๋อจมูก
แล้วไปแล้ว
อันนี้มันเป็น
ปิดหน้า
ปิดหน้า
อ๋อ
แทททู
แทททูติดหน้าเนาะ คริสต์มาสคืออันไหนอะคะ
ไม่ไม่คริสต์มาสหมดเลยค่ะที่แฝงอยู่นั่นนะคะคริสต์มาส
อ๋อคริสต์มาส
เออที่จับข้างล่างนั่นก็ใช่
อันอันเท่าไหร่อะคะอย่างนี้
สิบห้าไงคะ
สิบห้า
จ้ะ ใช่ไหม
ไปแล้วส่งส่งไปเสร็จ
อืม
ไม่มีปัญญาขนมาใหม่นะบางที โอ้แต่มันเงียบจริงอะ
ใช่เลยเดี๋ยว
เดินดูดิ
ไม่คึกคักเลยเสื้อ
ยังไม่เสร็จ นี่โหลเท่าไหร่ โทษนะคะนี่ขายไงอะคะ แค่นี้ร้อยห้าสิบบาท โอ้หกอัน โลละสามร้อยครับ อ๋อโลละสามร้อย อันละสามสิบบาทครับ อ๋อนี่อันละสามสิบบาท ราคาก็ไม่ได้ถูกเยอะ
เออจริงนะ <laughs> ถูกไหม
โอ้มีที่อยู่
เอาดูเปล่า
เข้าไปดูหมู
เออไป
ให้เด็กๆเอา
รีบโชว์